งัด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  สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องของฝากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ของฝากจากพี่แขกนะคะ พี่แขกไลลา
เป็นอะไรเป็นอะไรครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน คืออะไรเอ่ย
กองคืองามดีแต่น้อเป็นรูปอีหยัง
ส่งมาให้ลูกสาวนี่คืออหยังนี่
มดแดงจะมดแดง
โอ้มันคือติดติด ตั้งแต่กินเบิ่งของแม่
อันนั้นอันนั้นอัน
โอ้
อันใดเอ่ยโอ
มัน
้ มันสีชมพูอองตอง
มันเทศมันม่วง มันอะไรนะ
เขาเอิ้นมันอหย่างมันฝรั่ง
มันเอิญมันฝรั่งมันฝรั่งคุณนะ
โอ้เพิ่นเพิ่นว่า
มีประทับตายางโกเลย
ทับตาว่าอหย่าง
อ๋อยี่ห้อเขา
มดแดง บ่
โอ้ขอบคุณมากนะคะ
เอา
พี่แขก เดี๋ยวหนูจะ หนึ่งให้ลูกสาวกินเดี๋ยวหนูจะแบ่งไปให้อุ่มบุญน้ำเด้อค่ะ สาวน้อยร้อยโลนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกันเลยค่ะ อาย อายค่ะหลายเดี๋ยวสิแบ่งให้สาวอุ่มน้ำ นี่ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราทำการนึ่งแล้วนะคะ ดังไฟเรียบร้อยแล้วค่ะนึ่งไว้ให้ลูกสาวกินแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ มีแต่หัวใหญ่ๆเลย แล้วเราก็แบ่งให้อุ้มบุญด้วยนะคะ นี่นะคะของอุ้มบุญ คนละครึ่งค่ะ คนละครึ่งก็อุ้มบุญค่ะ มีแต่หัวใหญ่ๆสวยๆงามๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้อุ้มบุญกันนะคะ อ่ากว่ามันจะสุกนะคะ เดี๋ยวมันสุกก็พอดีมาให้สาปีเราได้ชิมนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปให้แม่ขายแล้วหนึ่งให้ลูกสาวเรากินค่ะนี่ เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ขายก่อนจ้า ตาเอเช้าอุ้ม อุ้มลุมอุ้มลุมอุ้มลุมพุมปุ่นปุ่น แม่ขายไปซ้าย อุ้มจ้า แม่ขายกับพ่ออูนไม่อยู่ เดี๋ยวแม่สิเอามันเจียวว่างไว้ในในในเตียงเด้อ มันญี่ปุ่นอายะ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  ด่าลักกี้ อย่าเตกใต้อย่าเตกใต้เด้อ หิวบ่ค่ะหิวบ่ เอาไว้ให้แม่ขายมาหนึ่งให้กินเด้อ อุ้ม เดี๋ยวแม่จะวางไว้บนเตียงนะ แม่แม่ เอฟ ซี บอกแม่ค่ายด้วยนะคะ ว่าแม่สมเอามัน ญี่ปุ่นมาไว้ให้นะคะ บนเตียงนะคะ เดี๋ยวสิว่างไว้บนเตียงด้วยค่ะ บ่มีคนอยู่ค่ะ เอาไปธุระหมดเลย มีแต่เจ้าของบ้านเพิ่นเฮาห้องห้องอยู่พุ่น สงสัยเขาเอามีตังไปด้วยนะคะมีตังก็หาย เดี๋ยวเอาไปวางไว้บนเตียงให้นะจ๊ะ นี่โฉมหน้ามันญี่ปุ่นนะคะ นึ่งแล้วเราเราเราปาด ปาดเครื่องออกไว้ให้ยินค่ะให้ลูกสาวกิน ใครอยากกินมัน พี่ หิวป่ะจ้า ใครหิวมันอะขอเชียงหน่อย เร็ว ไว้ หิวป่ะค่ะ หิวป่ะจ้าหิวป่ะ หิวป่ะ โอ้ยหิวเองเอาให้ซิมก่อน ให้ซิมก่อนให้ซิมก่อน ซิมมึงบลับบอลเหลือ <laughs> แสบคัก มันญี่ปุ่นนะคะ นึ่งสุกแล้ว
เต้นเต้นเต้น
อ่ะเต้นก่อนเต้นก่อนอ่ะเต้นชึดชึดตึ๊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 ดเฮ้ยตึ๊ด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 เจ๊ฮันล่ะฮันอ่ะฮันล่ะฮัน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 ดีดีฮันดีดีฮัน
ขานั่งขานั่ง ขานั่ง
ฮะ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 
ขาขาด้วยขาโยโยขาด้วย
ขาไม่โยกครับสายหัวอย่างเดียวครับ
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน
ให้กาบสวยๆเป็นโบ
นะ เอามาลง
นอนก่อนนอนลงก่อน นอนลงกราบกราบสวยๆนอนลง นะคะเวลาไม่ไม่อยากทำก็ไม่ทำเลย บ่บังคับนะคะปล่อยเขา
จุบก่อน กวัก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 
อ่ะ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  กวักดีๆไปยัง อ่ะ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  อ่ะกวักมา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 อ่ะกวักแม่แม่มากวักแม่แม่มา อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับน้องปีใหม่ด้วยนะคะ เร็วบอกแม่แม่วะ บอกแม่แม่วะ
มันสวยเดี๋ยวมันกินอีก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณของฝากนะคะ มามาหาถึงที่มีของมาฝากยังกลับขากลับไปยังมีของมาฝากเด็กๆอีกนะคะ
เต้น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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำลายเหยหิวแห้ง
เต้นเต้น
เฮ้ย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 
โอ้
ยิงไงทวน
เสียงด้วยเสียงด้วย
เนี่ย
จิ้มน้ำแน่
อันนี้ก็อยากคือกันนี่ มันนั่งถ้ากินคือกัน
แซ่บ
ไอ้แซ่บบ่ หวานบ่พ่อเสม
หวาน
เนาะ
แซ่บแซ่บ
มันญี่ปุ่นโอ้ยสาวปีเขาได้กินของนอก มันมันญี่ปุ่น หวานนะคะหวานหวานกว่ามันมันแก้วบ้านเรานะคะ มันกับมันแก้วแดงคือบ้านเฮานี่แหละค่ะแต่ว่ามันหวาน เป็นมันญี่ปุ่น ตามห้างนี่สิแพงเด้
เอาปากกว้าง ปากกว้าง
อ๋อใส่สุดกว้างยัง
เอาปากกว้างสิ
กว้างสุดสุดกว้างซ้ำนี่เต ออมเออ พุทธเออดูดปากอีกกับกับคนมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ติดใจละสิ หวานหวานก็ไม่หวานมากนะคะหวานแบบพอดีพอดีนะคะ แซ่บแซ่บนะคะ บึง มันลักกินของเลย
ทิมมันกับ มา หวาน
กัน
อาจารย์หวานอาจารย์หวาน
ต้อง ต้องให้คิวซีเสมซิมก่อนเด้ว่าสิผ่านบ่ผ่าน <laughs> จังสิหูว่าหวานบ่หวาน <laughs> เอ้ยเอาปากกินอย่างเดียวเลย
โอ้ยพอกินน้ำเนี้ย กินน้ำเนี้ย
เอ้ยพุ่นพุ่น
เพียง
พุ่น
เพียง
ซ่อนไว้ก็บ่อยู่
เพียง
เออ
ใส่ใส่อยู่ใส่
อยู่ใส่ว่าเออใส่ล่ะเอามาทำแม่เออ
ใส่
เอามาให้หนูทำแม่
อยู่ใส่อยู่ใส่
เอหายไปไหนย่า หาเจอแล้ว
อาปากกว้างอาปากกว้าง
ออม
ปากกว้าง
ผู้สาวเขาอาปากนะคะผู้สาวอาปาก อับ เขายัน อันดอกพิกุลออกจากปากเขาบอกกล้าอาแห้งอืม
มันตลาดกินบ่ได้ว่ากูจะกิน
เออองครักษ์กินบ่เป็นดอกบ่แม่นแนวกินขององครักษ์นะคะ หัวอาหารหมดแล้ว เดี๋ยวให้มีเวลาว่างไป ตลาดก่อนเดี๋ยวสิซื้อมาให้
ใจใจสวยใจสวยใจใจใจเออใจใจใจ
เยอะเยอะเยอะเฮ้ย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 ไม่เอาดีใจแบบหนึ่งน่ะ
ใจใจใจ ใจสวยใจสวย เออหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอาดีใจแบบหนึ่งสองสามน่ะอือหือคิดยังไงทวน
หนึ่งสองสามนะ
ใส่เอาดีใจก็หนึ่งสอง อืมสองเสียง อ้โห กินยังเป็นตาแสบแท้ยังเป็นตาอยากน้ำแท้ เอ้ยกินตั้งปากออกตั้งตูดตดปุ๊ดมาหนึ่ง แสบหลาย เอ้ยสาวอุ่มได้กินยังน้อปันนี่น้อแม่ขายมายังน้อ เอามันไปบ่มีคนอยู่ ไปว่างไว้น้ำเตียงให้
นอนสวยนอนสวยนอนสวย
อ่ะนอนลงกันลูกนอนลงนอนลง
นอนลงนอนลงนอนลง
เห็นด่านอนบ่นอนลง
นอนลงนอนลง
เอานอนคือด่าเลยเร็วเร็ว
ไม่ลงไม่ลง นอนลงนอนลง
นอนนอน
นอน
นอนลงเออนอนลงดีๆเอากราบลง
ลง ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอากราบลงสวยๆกราบลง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 เอ้ย อ่ะกราบก่อนกราบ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 
ขอบคุณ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 
กราบงามงามกราบงามงาม
สวยสวย ขอบคุณขอบคุณสวย เอ๊ะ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 มีการหยันมือ
ยันมือเปื้อนอีก <laughs> บ่กล้าตึงดิน เออโอ้โอ้ยแต่หมอบตอบขากินและบ่นี้เอา ใส่ข้านมาเบิ่งข้านมาได้บ่ ข้านมาเบิ่ง เอ้ย หิวแห้งให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะให้เฮ็ดหยังก็ได้ ให้เฮ็ดหยังก็ได้ว่าแต่มีของกิน <laughs> เอ้ยขาเหยาวลุกยาก อืม บอกลาเบิ่งแซ่บบ่ บอกลาเบิ่งแซ่บแซ่บ หวานหวาน
กวัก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 ไอ้กวักนี่มานี่กวักนี่
ทางพี่ทางพี่เออ
อะโบโบโบอะโบโบโบอะโบโบโบ
เออ เออเออ
อะโบโบโบอะโบโบโบ
เออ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  <laughs> เวลาใส่ชุดแล้วอย่าห่อนเด้อ <laughs> ยามได้ใส่ชุดแล้วสิห่อนเด้ ยามเต้นก็คือเต้น
เตะขาด้วย
เวลาทำงานก็ต้องทำงาน
ขาสวย
เวลาใส่ชุดห้ามห้าม
เต้นเต้นเต้น
ห้ามห่อน
เต้นดิเต้นขา ขาเต้นขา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 
ยกขาขึ้น
ขาเออเต้นเต้นเต้นเออเต้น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 
เออ เออ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขา เต้นเต้น
กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกเชอะดอกแดกดอกแดกดอกแดกเออ
เต้นขาเฮ้ย
กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกเออ
เฮ้ยเต้นสวยขาด้วยขาด้วยอีกแค่เดียวแค่เดียว
เอ อ
แค่เดียวเต้นเต้นเต้น
ขอกินก่อนมาสั่นเอาไม่หนูกินก่อนติล่ะหนูเต้นของหันคือบ่ให้รางวัลหนูก่อนเด้อ อ้าว พุดอะพุดอะพุดอะคนเบิ่งคนเบิ่งหมดยังนอหมดยังนอ เฮ้ยติดใจติดใจ ปาโตแต่แม่ยังบ่เคยกินเลยมันอันญี่ปุ่นนี่ ลูกพลับ อิหยังก็ลูกพลับเกาหลีติก็ได้กิน
เต้นดีๆเต้นดีๆสวยอันไหนมันเต้นสวยเต้นสวยเต้นสวยมีรางวัลให้
เอ๊ ต้องขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะที่รักและเอ็นดูครอบครัวพังปีใหม่ของเรานะคะ
เต้นเต้น ขาด้วยขาด้วย
อัน ส่งมาให้ลูกสาวแม่ก็ได้ซิมนำค่ะ
ขาไปยัง
บ่แม่นได้กินแต่แม่เนาะพี่เป้ก็ได้ซิมเนาะ
เต้นขา
แซ่บหลายค่ะต้องขอบคุณแม่แม่
ขาขา
เอฟ ซี นะคะและก็ขอบคุณปีใหม่ด้วย
เต้นเต้น
ที่ทำให้แม่ให้พ่อให้ให้ให้พี่เป้นะคะได้กินของอร่อยอร่อยด้วยนะคะได้กินทั้งคนทั้งสั่งค่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ขา ด้วยขา
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ถึงว่าไม่มีของฝากแต่ว่าเข้ามาดูมาติดตามมากดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไม่ข้ามโฆษณาก็ถือว่าช่วยเราได้มากนะคะก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยจ้า ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะคะ ยอด sub ยังบ่ทันไปใส่เลยสิฮอดวันเกิดแล้วนี่ แม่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 อันเฮ็ดงานเตรียมไว้ถ้าเปลูกสาวเด้อจ้าสิถึงวันเกิดแล้ว วันที่สองมกรานี้นะคะ มีเวลาหาอีกเดือนหนึ่งผุนน่ะ เอ้ย เตรียมมาเปลูกสาวเด้อค่ะ
ไปใช่ไหม
มาเปลูกสาว ปีใหม่พอดีค่ะ มาจัดงานวันเกิดกับลูกสาวด้วยนะคะสองมกรานะคะ ปีใหม่พอดีเลยอุ้ยเสียบแห้งหลายเออ ย่ำบ่เกาะนั่น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวยเอาเท่านี้นะ
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ก็หนึ่งกำลังใจนะคะ
ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายบายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บายบายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายทางนี้
บาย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 
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
บาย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 เสียบายบายบายเออบาย
ไต่ เอาบายดีๆบายดีๆบายดีๆ
บายบายบายดิ นี่มาติดตาม
เอาบาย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 
บายดิ บนสูง บนสูง
เล่นขี้ดินอีหยังติดหน้าแดงจึงคืงอยู่
บน บน บนบนสูงสูงสูงบาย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 เออบาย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 
อ่ะอ่ะอ่ะเอาดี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 
เออบายบายดีบายดี บายบายบาย
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีจ้า
บาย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  ไปสวยไปสวยเสียงด้วย
เสียงด้วย เฮ้ย
ครับ